เค
สบายดี มื้อนี้เฮาสิมารีวิวแกะกล่องเนาะ แกะกล่องของขวัญจากอังกฤษ หมู่ฝากของขวัญวันเกิดมาให้เป็นกระเป๋าหลุยเนาะ อันนี้มาจากอังกฤษ ความจริงก็มาฮอดหลายมื้อแล้วเนาะ แต่ว่าหากะสิมีโอกาสได้อะนะมานั่งรีวิวพอดีมื้อนี้เฮาคิดว่าโอ้ยอยากลองพายกระเป๋างามๆออกบ้านเบิ่งเนาะ อันนะตัวนี้นี่แม่นเฮาฝากมาทางอันอังกฤษแล้วก็ฝากมาทางไทยเนาะ ฝากมาทางไทย ไทยแล้วแล้วก็ขนส่งมาฮอดลาวเนาะ อันนี้เป็นกระเป๋าหลุย อันหมู่บอกว่าโอ้ยอันนะอยากฝากกระเป๋างามๆให้ใช้เป็นของขวัญวันเกิดว่าซั่นเนาะ ก็มีบุญวาสนาได้ใช้กระเป๋างามนำหมู่ก็เทื่อนี้แหละเนาะ อ่าสิมารีวิวกันเบิ่งเนาะเป็นกระเป๋าหลุย ดีมีเวียกสิออกไปนอกอันที่ว่าโอ้ยอยากพายกระเป๋างามๆมื้อนี้มั่นใจเลยเนาะเพราะว่าน่ะหมู่หมู่ลิลี่นี่เพิ่นเพิ่นเป็นแม่ค้าขายกระเป๋าแบรนด์เนมนี่อยู่อังกฤษนี่มาอ่าหกเจ็ดปีละเพิ่นก็ขายกันแบบว่าทั่วโลกทั่วยุโรปทั่วหยังเนาะว้านี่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 เนาะอันนี้จะเป็นกล่องเนาะเป็นกล่องข้างในหมู่ชื่อดาวเนาะอันนี้เป็นบริษัทหลุยบริบริษัทหลุยเขาเจ้าส่งแบบซี่เลยเนาะไปฮอดอันไปฮอดบ้านไปฮอดบ้านของหมู่ลิลีเนาะโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นนะตื่นเต้นแฮงอันถามว่ากระเป๋าตัวนี้นะเป็นมูลค่าส่ำใดบอกบ่ได้เนาะเพราะว่ามันตีมูลค่าบ่ได้เนาะมันมีคุณค่าทางจิตใจเนาะบอกโลดว่าเงิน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 ซื้อได้บ่รุ่นนี้ซื้อได้เนาะแต่ว่าถ้าสิมาตีกระเป๋ามูลค่ากระเป๋าตัวนี้นี่ตีบ่ได้เนาะเพราะว่าอ่านี่นี่นี่กระเป๋าหลุยเนาะอ่าเกิดมาก็ยังบ่เคยได้ใช้ของแท้เด้อนี่เด้ออันนี้เด้อเนาะบอกไว้เลยเนาะยังบ่เคยได้ใช้ของแท้เห็นบ่เนี่ยทางในก็สิเป็นเนาะมีกระเป๋าผ้าแบบซี่เนาะมีกระเป๋าผ้าเนาะอ่านี่มีสายอ่าเนาะเป็นโบทางในว้าเทนเทนเทนอืมกลิ่นยังใหม่ๆหอมๆอยู่เนาะหอมเนาะแอนงามหลายงามหลายถูกใจหลายเนาะมูลค่านี่บอกเลยเด้อว่าตีบ่ได้เนาะเป็นมูลเพราะว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจเนาะเนาะทางในทางในกระเป๋าความจริงเขาน่าจะต้องมีหยังมาฮองเนาะโอ้ยบอกไว้เลยว่าอ่าเนาะอ่ะขอฮองใส่กระเป๋านี้ก่อนหน่อยนึงเพราะเราบ่ได้เกี่ยมอันนั้นมาสายสายพายข้างหรูหราเก๋ไก๋แล้วก็มีกระแจเนาะมีกระแจเป็นกระแจหลุยแท้น้อยๆน่าฮักเนาะเป็นกระแจโอเคเนาะงามหลายงามหลาย หลายเนาะ มื้อนี้เฮาสิพายออกไปโชว์ทางนอกแต่ความจริงกะบ่ค่อยอยากพายปานใดดอกเนาะเพราะว่าอ่าเฮาอยากพายไปในงานแบบว่าเออโอเคหรูๆไฮโซสินะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาอะน่ะอยากพายพายเอาเฮงก่อนจักบาทเนาะพายเอาเฮงก่อนจักบาทแต่ก็สิเอานะก็สิออกมาเป็นประมาณนี้เนาะออกมาเป็นประมาณนี้อ่านะบัวยับออกไปนิดนึงอ่ายับออกไปนิดนึงเอาก็สิเป็น